มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แดนวรเวชถอดเสื้อโชว์กล้ามท้อง บีมกวียังต้องคอมเมนต์ ทำเอาโลกโซเชียลฮือฮานะคะ เมื่อว่าที่คุณพ่อลูกแฝดอย่างแดนวรเวชได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมค่ะ และเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนกับโพสต์ล่าสุดนะคะ โดยแดนเองนะคะออกมาพร้อมแคปชั่นบอกว่าเดี๋ยวนี้บอยแบนด์เขาไม่ค่อยชอบใส่เสื้อกันแล้วอะเนอะ ถ้าเมื่อก่อนเฮียไม่ห้ามไว้ พวกพี่ก็คงถอดไปนานละ แฮชแท็ก ดี ทู บี สองศูนย์สองสี่ แดนวรเวชถอดเสื้อโชว์กล้ามท้อง บีมกวียังต้องคอมเมนต์ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ